อ่า <coughs> นักเรียนนะครับ เดี๋ยว วันนี้ครูก็จะมา เขาเรียกว่านะ แก้ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆซึ่ง จริงๆอ่ะในคาบเรียนเนี่ยครูพยายามเลี่ยงตรงนี้แล้วแต่บางคนก็เขียนมาคือมันเป็นการเขียนที่ละเอียดแต่มันดี แต่มันก็ไปพลาดตรงการเรียกชื่อนะครับ ความหมายคือตรงนี้ เนี่ย อันนี้คือตัวอย่างที่เราเรียนในห้องใช่ไหมครับ ทีนี้ประเด็นคือ กฎของไซน์ตัวเนี้ย เราใช้มุมนี้ กับเอาเป็นไงมุมนี้กับด้านนี้เลยกลายเป็นมุมไซน์30ส่วน100กับอีกอันหนึ่งคือใช้มุมนี้กับด้านนี้เพื่อหาด้าน AB เลยกลายเป็นไซน์135ส่วน40ส่วน AB ทีนี้บางคนน่ะ คือถ้าคุณเห็นครูนะครูจะข้ามมาการแทนค่ามุมเลย แต่บางคนไม่ได้เริ่มจากการแทนค่ามุม เริ่มจากการตั้งเรียกชื่อมุมก่อน แล้วค่อยแทนค่า แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันผิดพลาดก็คือมันเป็นแบบนี้ ครูใช้สีดำแล้วกันนะ คุณรู้ว่าคุณต้องการจะใช้มุม 30 ตรงนี้กับมุม100คุณก็มองว่า 30 ตรงนี้คือมุม A แล้วก็100คุณก็เลยเขียนเป็น อะไรนะ ไซน์3ไม่ได้ไซน์30ไซน์มุม A ส่วนด้วยด้าน100ก็คือด้าน BE เท่ากับมุมนี้ คุณมองว่าคือมุม E ส่วนในด้าน AB มันก็เลยกลายเป็นไซน์ E ส่วนด้วย AB แล้วคุณค่อยแทนค่าลงไป <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะสังเกตเห็นว่าครูพยายามที่จะเลี่ยงเขียนตรงนี้เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเขียนแบบนี้มันผิด คุณเข้าใจไหม เราต้องการใช้มุม 30 คือตรงนี้ แต่มันไม่ใช่มุม A เพราะมุม A มันต้องเป็นมุมใหญ่ทั้งหมดนี้ แต่เราต้องการแค่มุม 30 เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเรียกให้มันถูก เราจะเรียกมุม A ไม่ได้ นะครับ เราจะต้องเรียกมุมที่เป็นมุม 30 ตรงนี้ว่า มุม B A E B A E แบบนี้ กับอีกอันหนึ่งคือ อันนี้ก็เหมือนกัน มุม E ตรงนี้อย่างที่บอกคือ มันคือมุมทั้งหมดนี้ของมุม E แต่เราต้องการแค่135แล้วเราจะมาบอกว่ามันคือมุม E ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งชื่อ เราต้องเรียกชื่อมันว่า B E A ก็คือต้องใช้ชื่อเต็มนั่นเอง เออลบทำไม B E A เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันตั้งชื่อว่า B E A เพราะฉะนั้นครูเลี่ยงปัญหาโดยการไม่เขียนตรงนี้เลย ใช้การแทนค่าไปเลยเพื่อที่จะได้ไม่เรียกชื่อมุมผิด ทีนี้บางคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่า แล้วถ้าเป็นด้านล่างตรงนี้ ครูไม่แก้นะ ถ้าเป็นด้านล่างตรงนี้ถ้าเป็นด้านล่างตรงนี้อันนี้ครูข้ามไปเนอะ ถ้าสมมติครูทำแบบละเอียดใช่ไหมครูก็จะเขียนว่าอ๋อตรงนี้มันคือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะถ้าครูเขียนแบบละเอียดตรงนี้ครูจะเขียนว่ามันคือไซน์ มุมนี้มุม B ใช่ไหมครับ เท่ากับด้านข้ามคือ AC ฉากคือ AB ทีนี้ประเด็นคือครูเขียนมุม B อย่างเงี้ยถูกต้อง เพราะมุม B เรากำลังพูดถึงตอนนี้มันคือมุม B ทั้งมุมนี้เลย มันเลยเขียนมุม B แบบนี้ได้ แต่ข้อตรงเนี้ยเราใช้มุม A กับมุม E ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเราเอาแค่เสี้ยวหนึ่งมา เอาแค่เสี้ยวหนึ่งมา เพราะฉะนั้นมันเลยต้องใช้ชื่อเรียกมุมของรูปสามเหลี่ยมที่เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะตัดปัญหาตรงนี้ก็คือตัดทิ้งไปเลย แทนค่าได้เลยครับ ไม่ต้องซีเรียส โอเคนะจ้ะ